ไปยาตอีกสอรอบเลกรอบเก็บมือเดียวจะมาหยกใส่เอปลาเนาะมาใส่ใส่เนาะมาหาปลาวันนี้เนาะคนตกเพลงตกมันมือเลยหน้ามันลงเห็นปะเราะจะใส่ใต้อยู่เข่น,นั้นเนาะเราจะไปยามเอาให้น้องไปชมน้วกันมัาจะได้ลายเลยบะ เป็นยาเมื่อกี้นี่เห็นได้หลายเติมเนะมาะพอมาตำลังพุธพันพุนได้ถ่ายแล้วพอมาตำลังพุนได้ถ่ายให้เบิร์เนะถ่ายเุิ่งรอบแรงอีกเนาะบา<อ>ด์ดี้เนาะมาหยกใส่ปลาลงเนาะน้ำบริหลาย

nhanh gì? ô, cá nhiều này. 30 phút nữa thì mày เขอได้ลายว่นยอ,องทีนี่ดดยาเราเห็ดขากเลยเนาะเราเ,เป็นเมืองเลยวเ,าาเ,วเ,เวย้ยานเา้มาวีลายเนี้ย้องแไง้านี้จะมหยอพดงามพอีงามรอบเลกรอบเลก อ,อ๋อท่อปลาข่าน้อยมาแยายามตรงโอ้เก็บมือเดียวคันไผ่คันไผ่ลังสนามเมาเาด้องประคอร้ายนี่ลังสนามนี่ เบ่งรอบสองรอบสองป,งปงงิ้งยังฮะปิ้งปลาบอกไว้ม่วเผากับปิป้งปลาม่วเผาในเดียวนะ,นะเ,ปปเออไปควงมวมันน่ะฮะมือไม่มไดกแล้วมือมือนน้องคลิปมือ้ลงคลิปเออ่จรลงคลิปคือกันมวนนนอมนม้วนซุก มวนมือมันมือวันมือวันพระได้หายเาจะบอกตัวมันถึี่รอือจะเดกเกิดไจะบอกจะไปโมกตนี่บอกได้ว่าสิปล่อยเป็นปลาปาแน่น่ะปลาทั้มภาษาปลาเองเกิดมันอยู่นี่นะหลายตัเม่นเลยเนาะปลาป่าลุ่งเาปลาปางพื่อแบปก่อยเสียนก้อยเสียนก้อยปลาเขมน้อง ตุนปีไม่เห็เดือครับเอาปลาน่อยเจ้าน่ะ <c oughs> โอ้ปอูกป็กได้ปี๊ยว่ารกันปูกัน่เเอามาหาปลากินปิ้งซีดอ่าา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 าอายาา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 าเนาะ จันก้อยเกลือปลาน,นี้เราทำงานยันหน้าปลาอย่างไรปลาต็บแลบปลาบึกยับโอ้ทุกมันมาแล้วแล้วก็ปลาสวายก็สวายก็ปล่อยโอ้ขากันนี้นี่ กำลังมามีอาหารให้เขากินธรรมชาติมารินนะอาจารย์กอยตกเย็นก็อย่างนี้แหละธรรมชาติวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยสัมภาษณ์เนาะยามตรงได้บอยามตรงได้เนาะสามสี่รอบแล้วเนาะยามตรงหรือว่าโอเคยามตรงเดี๋ยวจะหน่อยนั่งพยายามอีก นนปลายงาปายามีโอ้ปลากระเบนใส่ยรับปลาบึกใส่ยรับนี่คือปลาปากหน้าใส่ยรับดูมารำมาซิครับซิทิบผมปลาเนาะกับปลาบึกมันใหญ่เลยเนะาะปลาสวายเนาะท่านนี้านมากินปลาหน่อยอเฮ้ยยามตังอีกรอบที่สอง พยายามตรงยามตรงรอบสองรอบสองเอ๊ะกล้องโตกับว่าแจ้งใช่วะกำลังมาจัดคอยเหรอ ยามโต้งนะมันจันก้อยเด้อมันเลยเด้อรอบสองยามรอบสองอน้ำลายเฮ้อ,อ,อยามรอบสองรอบสอง ถือว่ารอบสองโอ้ได้โย่ได้โย่แกโยู่ยามตูรอบสอง แล้วก็ทำยางนี้โอ้ปลารดปลารดปลารดยางนี้ก็ทำน่ะโอ้ขาดอยู่เยวนี้ได้ใส่โต๊ะอยู่ใส่เออใส่โต๊ะอยู่กับใครเนาะตรงนี้เนาะตรงไหอยู่หน้าคือเก่าทั้งบ้านชาขี้เลยคนไม่ไปหนาเลยพักกินเมื่อวัพักสะมีพักจะโดนโก้เมื่อวันโต้องจือต้องคลายมาเอาเลยใครอยากใครมาเอาเลยจานก้อยจานก้อย แมนบบต้นเคนะมิกนะนี่น้อยนะเน้นก้นใหญ่ๆหุ่นงางไปเท้าหุ่นใหญ่ไหมเออใหญ่ด้วยใช่เพราะจะมีเก็บไปขายนะเก็บไปขายของตามสองแล้วกบอนปลาลงบ่อนปลาลงพื้นแล้วโอ้ปลาลดปีกปีกมันะนะ่นคณะเออคากคากปลาลด เออคอนไม่ใส่บะเน่เออน่มันแฮงเพาะเมืองเมืองเมืองเป็นเมืองเลยแฮงเยอะน้ำ รอยลบสองยามเรี bit, 2, ยบร是是้อยอเนี่ยเจ oh. ็หม,มืม่นเลยโอ้หัมบัสซัดอันนี้เป็นหนองตอนนี้เราจะมาทำเมนู

อกิบลดได้นี่ยจัจมาไปแล้วจ้าเนาะโอ้มือเศร้าเนาะได้ลายเนาะเศร้านี่ไลายเนาะโอ้สำนีกับอพอหมกแล้วสำนีเนี่ยมีวงยางมาก้ยยเป็ดไก่ก็มีจานเกิดจานก้อย มาลินสวนเห็นมั้มนี่ยำปลาลงโต่งน้ำน้เดืดเดือลกเดเ็ดเดืน <c oughs> เก้าแดเดืนเนแล้ว,ลวน <8 S 1> เนาะชิบยังปลาลงขากเลยน้องก้อยเนาะอู้นนปนอยหลเลย เทของทขอแทเปล้ปลาสดๆเนาะไม่กินม,มาบุหันใชมากจได้เยมากได้ไม่เร้าได้ลายอยนอนารอบเยหลายารอบเอรอบเดแปดโมงีก้าโมงจ็ดโมงย่มงมงยามย่ามมัดคืนม,นมามัตรงนอดะยาม,มัดคืนเขาฝากได้ไหมฝากได้ไหม ฝากติดตามเนเด้อซองนี้แหละบ่าวก้อยบ่าวก้อยบ่าวก้อยอยู่แบบธรรมชาติปลาสดๆพี่น้องคิปบ้าก้อยมนอามาลินน์นเพื่นจะคาเป็ดให้กินเมื่อไหร่กนบ้างนี่ลาบเป็ดนี่ลาบเป็ดอเป็ดไ่นวยอยไปแบะมากจะน้อยแบะมากอีกขูดคอแบะ อ๋เนาะกับกับอันนี้มะนาวมะาม่